We cannot use yesterday's logic to solve today's problem. เราไม่สามารถที่จะใช้ logic ของเมื่อวานนี้ที่จะแก้ปัญหาของวันนี้หรือพรุ่งนี้ได้
ผู้บริหารรุ่นใหม่ควรจะหาข้อมูลเยอะ คิดเยอะ แล้วก็ปรับตัวให้เร็ว สามารถที่จะพาตัวเองออกจากกรอบปฏิบัติเดิมๆ
การสร้างความไว้วางใจเป็นสิ่งที่เรายึดถือเพื่อให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน
เมื่อโลกเปลี่ยนไปเราต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ในเรื่องขององค์กรไซส์มันจะเล็กลงค่ะ แล้วก็เป็นโมดูลมากขึ้นทำให้ช่องว่างแคบลง การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะตรงจุดและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เนื่องจากในอดีตที่ผ่านมา ไข่มุกแท้ส่วนใหญ่ไม่มีแบรนด์ จึงทำให้เราเห็นช่องว่างทางการตลาด และนั่นทำให้มาทราสตูดิโอประสบความสำเร็จในระดับโลกได้อย่างทุกวันนี้ค่ะ
ในโลกของธุรกิจปัญหามักเกิดขึ้นเสมอ เราต้องเริ่มจากแก้ไขจากจุดเล็กๆไปทีละจุด ขยายผลไปเรื่อยๆ ให้ทันกับโลกกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
การทำธุรกิจไม่เคยราบเรียบค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่มีปัญหา นั่นอาจจะหมายความว่าเรามาถึงทางตันแล้ว
ธุรกิจของเรานำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ปริมาณมาก และนั่นทำให้เรามีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศ ลดการใช้พลังงาน และเติบโตแบบยั่งยืน
การไม่ยอมแพ้คือพลังในการขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตอย่างมั่นคง